ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน มานะเอาท์เล็ท แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะ พาทุกท่านมาชมแหล่งขายเครื่องครัวต่างๆนะครับ ถ้วยชามมีแทบทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ ทยอยไล่ๆดูกันไป นี่ก็จะมีสินค้าโปรโมชั่นลดราคงราคากัน ราคาไม่แรงนะฮะ บางอย่าง สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมามานาเอาท์เล็ทนะครับ ก็เดินทางสะดวกสุดก็คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ สถานีบางแค ลงแล้วก็เดินเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะถึงแล้ว ส่วนใครสะดวกรถยนต์ก็มีที่จอดสะดวกสบายนะครับ ข้างในมี ที่จอดสองฝั่ง ด้านหลังที่จอดจะเยอะหน่อย ด้านหน้าก็จะมี ประมาณจอดได้สัก สี่ห้า คัน วันนี้ผมก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ มีทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องครัว จาน ชุด หม้อ มีทุกเบอร์ ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เก็บบรรยากาศมาให้ดู มีมีด หลายรูปแบบ หลายชนิด นี่ครับ เดินดูไปพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร กระบวย ที่ตักน้ำซุป นี่มีกระทั่งที่ลวกก๋วยเตี๋ยว มีหม้อ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ ซึ้ง มี มีแทบทุกเบอร์เลย สินค้าที่มีการโละขายก็มีนะครับ น่าจะ ส่วนประกอบไม่ครบถ้วนอย่างฝาไม่สมบูรณ์ หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ต้องไปถามดูที่มานาเอง ตัวนี้ก็เป็นตะแกรง ร่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีกี่กี่เบอร์ น่าจะครบนะครับ เท่าที่ดูจาก สายตา มีหลายขนาดหลายไซส์เลย นี่ก็เป็นโซนของกระทะนะครับ มีหลายรูปแบบทั้งกระทะมีหูหรือด้ามจับ เราก็มาชม อ่ะ แก้ว แก้วน้ำก็มีหลายสีสัน ส่วนพวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกทัพพีนะครับ ที่ผลิตมาจากไม้ ตัวนี้แถวนี้จะมีตะเกียบด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู อ่า อันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกกระเบื้องเคลือบลายหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ก็เป็น เซรามิกไหม ต้องดูเอาเองนะ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับถ้วยชามขนาดนั้น แค่เพียงเก็บบรรยากาศมาให้ดูเล่นๆ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ สถานีรถไฟฟ้าบางแคนะครับ ที่ไปสะดวกเลย นี่ก็เป็นเครื่องถ้วยลายคราม โอ้ ปิ่นโตพระก็มี เยอะนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดเลย มีกระโถน มีปิ่นโตสีสันสวยงามน่ารักเลย อันนี้น้องๆหนูๆถือไปโรงเรียนน่าจะสวยงาม อันนี้ก็เป็นถาดนะครับ ถาดสังกะสี ลายวินเทจ อ่า ที่เห็นขอบสีเงินเงินนั่นก็เป็น น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ก็เป็นถ้วย ถ้วยเล็กๆ ถ้วยน้ำซุป อะไรพวกนี้ มีเยอะครับ นี่มีถ้วยกาไก่ด้วย ดูราคาหน่อย ใบนี้ แปดสิบ บาทนะครับ ใหญ่นะครับ สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เหมาะเลย กำลังดีนะครับ ขนาดของถ้วยเบอร์นี้ อันนี้ก็จะเล็กลงมา อ๋อไม่ใช่ คนละรูปทรงนะครับ อันนี้ทรงแบบป้านออก ดูจากเทียบขนาดมือแล้วก็ใหญ่พอสมควร ก็จะมีโซนที่ขายแก้วนะครับ มีทุกรูปทรงเลย อ่ะ ตอนนี้ตอนที่วันผมไปเขาเปิดโซน โซนชั้นสองนะครับ อันนี้ผมก็ลองเดินขึ้นมาด้านบน ไม่แน่ใจว่าเปิดนานหรือยัง แต่คราวก่อนหน้าที่ผมไปนั้นยังไม่มีโซนนี้ อันนี้ก็ปรับปรุงและก็เอาสินค้ามาวางด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุด อ่า ถ้วยชามกาแฟหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกเป็นชุดเป็นชุดไป นี่ครับ ถ้าจากมุมด้านบนนะครับ จะเห็นว่า กว้างและใหญ่มากนะครับ มีถ้วยชามวางเพียบเลย หลักๆก็จะเป็นถ้วยเป็นชามพวกกระเบื้องเซรามิกนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดู อันนี้ก็เป็นช้อน มีทั้งช้อนเงินช้อนทอง มี มีหลายรูปแบบ ถ้วยชาม ถ้วยน้ำจิ้ม พวกนี้เหมาะสำหรับร้านพวกเปิดซุกี้ หรือจิ้มจุ่มก็ได้ ครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่ผมได้เก็บมาให้ได้รับชมกันวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม